ในวันที่ผมทำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอว่ากอดเธอคลายใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่ตกใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าคนถึงเลยถ้าวันมันเช้าอยากกลับไปตบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลย
เขาจะตกใจ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Champ Channel วิชากินกันแล้วนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศ
ดูของสวยงาม
มาดูของสวยๆงามๆครับผม นี่ มาดูปลากัดแฟนซี ฟาร์มปลากัดแฟนซีของนาจี้ครับ นี่ครับ เพาะไว้เยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นลูกปลาใช่ไหมจี้
ใช่ครับ ลูกปลาครับ
อันนี้ตัวประมาณเท่าไหร่ในกี่เดือนเนี่ย
หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือน
สีเริ่มเข้า แต่ยังไม่
อ๋อ
ลอก
กวาดกวาดใหญ่เลยไม่ใช่
สีสันสวยงามนะครับ ดู อ้าวทำไมหลังคดเนี่ย
พิการ
อ๋อ พิการไง
ยังไม่ได้แยกครับ
อันนี้ยังไม่ได้คัดออกใช่ไหม
ยัง
เปิดตัวที่มันเด่นๆสีแดงๆ
นี่เรามาดูครับ อันนี้ที่คัดแล้วนะครับ ของนาจี้ อันนี้คัดไว้แล้วนะครับ ขึ้นโหลเรียบร้อย
หายพลาดปลาป่วย
นี่ ลายพรางก็มาครับ นี่เป็นไง เขาเรียกลายอะไรนะจี้
ก็โคยตระกูลโคยก็แฟนซีอย่างเงี้ย
เป็นซีตระกูลโค้ย
กาแล็กซี่ โคยกาแล็กซี่
นี่ครับ อันนี้ทำเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะครับ อันนี้เราขายประมาณตัวเท่าไหร่ครับ
มีหลายราคาครับ ถ้าซื้อจากหน้าฟาร์มก็ตัวละร้อย
ตัวละร้อย
ค่าส่งแปดสิบบาท จัดส่งทั่วประเทศ
ค่าส่งปฏิบัติจัดส่งทั่วประเทศนะครับ แล้วถ้าซื้อเยอะๆก็คุยกันได้
ปลาจำนวนก็สนใจก็ทักมาคุยกันได้ครับ
อืม ส่งทั่วประเทศนะครับ ค่าส่งแปดสิบบาทนะครับ
นี่มีอยู่มีเลทค่าส่งอยู่กี่ตัวกี่ตัว
นี่ฮะ นี่ ดูครับ
เนี่ยเอากระช่อนข้างหลังไอ้ดอกตักดูได้
สวย
แล้วก็ช่อนอีกตักตักแล้วก็ถ่าย
เอาไหนตัก
เอออะไร
อันนี้
ตักตัวแดงๆ
สวยงามครับ
พี่บอกตัวแดง
ไหนไหนไหนขอดูขอดูพระเอกของฟาร์มหน่อยดิมีปะ
ไม่มีพระเอกก็มีแต่ตัวโกง
นั่นไปถ้างั้นอีก ไหนไหนไหน
สีมันโหด
อ๋อสีมันโหด
สีมันโหดเป็นตัวโกงหมด
อ๋ออันนี้เขาเรียกสีดุนะครับ ลายพรางมาเลย แล้ว สายหวานๆนะขอดูสายหวานๆนะครับเผื่อลูกค้าสนใจ
โอ้หวานหวานก็ต้องนี่เลยครับ
ไหนขอดูสายหวานนะครับ
แดงอมชมพู ตักตักตัก
ไหนขอดูนะครับสายหวาน อุ้ยอันนี้สวยอ่ะ อืม แดงอมชมพู ดูตัวนี้นะครับเอาตักหน่อยนะอ้อ เฮ้ยสวยวะ นี่ก็ร้อยเดียวเหรอเนี่ย
ครับร้อยเดียวครับ
โอ้กว่าจะเพาะมาได้เนาะ กว่าจะรอด สวยงาม
เศรษฐกิจไม่ดีครับขายแพงขายไม่ได้ครับ
กว่าจะเพาะดูแลรักษาอาหารอีกอะไรอีก ตัวนี้สีดุแน่ว่ะ นี่ มันกัดกันไหมเนี่ย
ครับ
อ๋อประกาศแฟนซีมันก็ยังเป็นนักสู้อยู่เหมือนเดิม แล้วขอดู
เออมาตัวนี้ด้วย
นี่นะครับ ตัวตัวสีเหลืองอะ
สีเหลืองตัวตรงเนี้ย
นี่ครับตัวสีเหลือง
ทอง
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้ไม่ขายนะครับ
อากาศมันร้อนลงไปเล่นน้ำ
ตัวนี้เป็น เป็น limited นะครับตัวนี้ไม่ขาย อ่ะแล้วนี่พันธุ์อะไรเนี่ยจี้ทำไมหูยาวเนี่ย
หูช้างหูช้างทองสายพี่โบสมิลา
หูช้างทองนะครับสายโบสมิลานะครับ หูเนี่ยนี่ตัวนี้สวยแน่เลยเนี่ยตัวนี้สวยจัดเลยเนี่ย นี่ครับ
Yellow blue
อันนี้อะไรนะนาจี้
Yellow Galaxy
อันนี้ Yellow Galaxy นะครับ สวยนะตัวเนี้ยเพาะไม่ติดหรอ
ขายไปหมดแล้ว
ปัดโท
เหลือไว้ทำพันธุ์ไม่กี่ตัว
อ๋อ ตัวนี้ขายหมดแล้วนะครับเดี๋ยวรอชุดใหม่ ก็
พาไปดูปลาชุดใหม่
เป็นเป็นอาชีพเสริมนะครับ
นี่พาไปดูปลาชุดใหม่ครับ
นี่ครับ อาชีพเสริมสร้างรายได้นะครับ แต่ก็
แกเหงาครับ
ใช่แต่ก็ต้องดูแลนะครับทิ้งไม่ได้นะครับ ถ่ายน้ำหาอาหารอาหารนี่ใช้เป็นอะไรครับนาจี
ก็ลายแดงกับไข่ตุ๋นครับ
ลายแดงกับไข่ตุ๋นนะครับ
ถ้าไม่มีลายแดงก็เราก็ใช้ไข่ตุ๋นแทนได้ครับ
อ๋อ เฮ้ยตัวนี้ก็สวยแล้วเนี่ย ลายสวยลายดุๆทั้งนั้นเลย
ตัวนี้สวย
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
ช่ำๆกันไปเลยครับ
อือหือ สวยนะตัวนี้ เพาะได้ลายธงชาติเป็นไง ตัวละร้อยนะครับสนใจติดต่อได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็ถ้าซื้อปลาจำนวนก็เดี๋ยวคุยราคากันได้อีกครับผม แปดสิบบาทนะครับส่งทั่วประเทศนะครับ อันนี้เป็น
อันนี้มั้งอันนี้มั้งอันอันนี้มั้ง
ชุด พ่อพันธุ์นะครับ เป็นชุดพ่อพันธุ์
แบ็คสตาร์
ไหน
ไหนไปสไตล์อยู่ไหน
อ๋อเนี่ย นี่ชุดพ่อพันธุ์นะครับ
โอ้ยตัวนี้สวยว่ะ
โอ้ยตัวนี้แบ็คสตาร์นะครับ
สีสีมันไหลเข้าแล้ว จะได้ลูกไปแล้ว
อืม
สีมันไหลเข้าแล้ว อายุมันเยอะ
ชุดพ่อพันธุ์อายุแก่ๆทั้งนั้นเลยครับ ได้พันธุ์ปลอมไหมเนี่ยพวกเนี้ย
ก็เหลือแต่เคี้ยวมากนะครับ
โอ้โหนี่ครับพ่อพันธุ์นะครับ สวยสวยสวย อืมสีดุดุ
มุกเต็มเต็ม
มุกมุกขาวเต็มๆเลยนะครับ ปลากัดแฟนซีนะครับ
นี่มันก็จะถูกน้องสารกูว่าไม่พ่อมึงว่าปลาชุดเนี่ย
นี่ครับ yellow super yellow
นี่ super yellow ไม่มีที่อื่นปนเลย
ไหนซุปเปอร์ฮีโร่อะ
สวยสวยสวย เดี๋ยวไปดู อะไรนั่นอ๋อลูกลูกปลาเหรอ
ปลาปลาใหม่ปลาใหม่ปลาปลาเพาะ
อุ้ยสวยวะ
ใกล้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยสวยว่ารวมๆกันอะไรเงี้ย
เนี่ยตัวนี้สวยนะ แต่ผอมไหมนะ กินกินไม่ทันไง
ตัวมันยังปลายังไม่ทันนั้น
แต่ปลามันยังเด็กอยู่
เฮ้ยนี่ก็สวยตัวขาวเนี่ย นี่เป็นชุดลูกปลานะครับ ประมาณกี่เดือนเนี่ยต้องเปิดดูดิ
จี้ประมาณกี่เดือนเนี่ย
สามเดือน
สามเดือน
อันนี้เป็นชุดลูกปลาสามเดือนนะครับ ตาลายว่ะโอ้นี่อีก
นี่ชุดนี้ชุดนี้สวยสีแดงๆเข้มๆกันนะ จะมากินจะมากินนะเนี่ยหิว
โอ้โห โอ้โหตอดนิ้วเลยนะครับ ก็สนใจเลี้ยงไว้ จะเอาไปเลี้ยงดูเล่น จะเอาให้ลูกให้หลานได้นะครับ ติดต่อมาใต้คอมเมนต์เลยครับ ราคาส่งทั่วประเทศ แปดสิบ บาทนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ แปดสิบ บาท ค่าส่ง แปดสิบ บาทนะครับ สนใจตรงไหนทักมาได้ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ